ไงเนาะ จะ พากันมานะพี่น้องไงรถใหม่มาเฮียนขี
มาเห็นที่เด้อนะเด้อ
่
ยังบ่เป็น
เอาจะไปตบปาก
จกได้ลูกปากอ่ะ ไอทิดกับมานำสบายดีลูกละ
เด้อ
ไอทิดขี่ไอทิดเก่งนะไอทิดขี่เป็นกว่าป้าอีกอันนี้
เดี๋ยวจบนะ
ว่าวาสนาเอ้ย
เอาเนี่ย
ทุจ้าก่อนลูก
ทูจ้า
ถือถือถือนะถือเอ
ทุจ้า
อ
เป๊ะ
ถือให้กี่ชบบ่จ้ะ
ถูกงามเลยจ้าเลยว่าถูกงามเลย
อ่ะทูจ้าไว้ทูจ้าปะลูก
ทุจ้า
ถือได้กี่ชบบ่บ่จ้ะแหละบ่ได้
เอ้ยก็ได้น้อยก็จะควบหลานกู
เอานาง ถือได้กี่ชบบ่บ่นะ
ใช้ลูกงามบ่ รถใหม่เฮาน่ะขี่คักบ่
มันบึ้นเยอะฮะนะ
บึนบึนนู้นละ
มันบึ้นไป มันบึ้นอยู่
เดี๋ยวมีเตะหลาตีได้บุญแล้วนะ
ได้นะเนาะ
ไม่จอยขี่แบบล่องมึงไหนเมื่อกี้นี่สองสามเลาะพี่น้องเลย
ลองอีกบ่
ลมผุลมพระมันก็ได้
ว่านักนักกว่า
เอ๊ะ
คักบ่มันเนาะบ่มันงามเนาะ
เออมือกว่าดูนะ อ่าอีบ่อีมือบ่นะ
ใช้ลูกใช้บุญนะใช้บุญนะ
ไอ้
นี่สะ
มันบึ้นอยู่
ฮอนด้า
บุญบุญ
บึนบึน
นั่งเก็บอยู่
อ่ะขอบคุณพ่อตู้อ่ะขอบคุณตู้ด้วย
ตุจ้าไว้ตุจ้าตู้ไว้
ตู้จ้าตู้ด้วย ตู้จ้าตู้เด้อชื่อรถไหล่าเลยจ้ะ
ขี่มาหน้าแล้วใช่ไหม
ขี่มาหน้าแล้วขี่มาหาตู้แล้วจ้ะ
บอกประตูรถสิ บอกประตูรถ
<laughs> ประมาณนี้พี่น้องเนาะขี่ไปยังหมูเป็นคือปลาจ่อยกันนัก เป็นนักกระเบายองยอง <laughs>
บ่ได้นักที่อีซื้อ
ประตูร่องนะไม่ได้นักกุลีแล้วอะ
เบิ่งเบิ่ง
<laughs>
เบิ่งเบิ่งสาวสิเปิดให้
เออเอาตัวขี้เป็นเฮ้ยลูกขี้บ่เป็นนะ
มัน
เบิ่งเบิ่งสิเปิดให้
มันสินักอีได้คำมันกาสินักเขาก็ดึงยืดมันก็ยืดไปโลดแล้ว
ใช่เลยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
นี่นี่กดตัวนี้
เอามาอนุญาตดึงเลยนะตีได้
ยิ้มเป็นเป็นอันนี้ยิ้มเป็นเป็นอันนี้
มิจะดึงออกได้เลยนะ
เฮ้ยล่ะ
อย่าดึงออกอันนี้
ดึงเอา
ยิ้มเปื่อยๆ
เออมีล็อกเมี่ยนชุบบ่ไปก็ได้ฮะ
เพื่อนนี่
อันนั้นน่ะ
ได้นะ
ได้นะนี่
เออเดี๋ยวชุบตรงนี้ไปอันนี้กันเด้
ใช้เฮยใช้เฮยได้สิ
เออเห็นพักกันลงมัน ชุบไปแล้วบ่ไปบ้านนี้คือจัก
ตื้อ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 
ต้องตกนะนาง
น้องตกแล้วเด้อ
เวลาขึ้นนั่นเลยขึ้นเนินขึ้นหยัง อย่ามันไหลนะ
เฮ้ย ใช่บึ้นบึ้นนะ
ฟาดได้ไม่ทานถ้าจะฟาดทานผมเลย
ขอทานดิ
โยกว่าจะฟาดก่อนเนาะ ฟาดทานได้
ร้อนขนาดนี้ยังขอทานนะวะ
มันเด็กกันว่า
ขี่ไม่ทิดเปล่า ขี่ของไอ้ทิดคักจักอันนี้วะ เมืองเมืองเมืองข้านั่นว่าเมืองข้านี่ข้านี่คือว่า
เออขี่ขันอาทิตย์ ขี่ขันอาทิตย์อัน
น้อยเนาะช่วงชีวาว
ขี่เบิ้ง
ขี่อาทิตย์น่ะนางเนาะอ้าพืชมา
เป็น
เอ๊
ดูบ่
ตัวนี้ให้สบายแล้วตัวนี้
ะ
อืม
ก็ได้
ต้มวะเหรอ
อย่าอมได้ลูกอย่าอมไหม บ่ได้
จิ้มชมกระทู
มือนี่บ่เป็นมือหน้าก็เป็น
อืม
เนาะ
ขี่ไปมือหอมมือโชงแล้วหลายเทื่อก็เป็นอย่างเรา
บ่บ่ได้ย่านว่ามันบ่เป็นผู้นี้
อย่าแต่มันบ่มีเท่านั้นดิ
เอ้ย ย่านแต่มันหมูมีเท่านั้น อย่ามีก็เติมน้ำมันเท่านั้นนะวะ
ถามกูดูกูลงกูลืมบ่
ฮะ
อันว่าอีนี่เอาปวดว่าพอกใช้ฉันได้ตายเลยเนาะ
โอ้ยกล่าวว่าเจ้า
ฮะ
ใช้แล้วนั่นแหละ
ตายแล้ว
แล้วตายแล้วบ่
ลุงจนมา
ฮะ
ลุงแคมจนมาแล้ว
ลุงแถมก็จนเมื่อเดียวกันบ่
เลี้ยงว่าโอ๊ยเขาเอาจนเอาพองจู้หำคุณว่ะ
อืม
เออประตูบังหันมาแล้วมา
แต่ว่า คือเอาแต่พองใช้ฉันได้ตายคุณตัว
บ่บ่แม่นเจ้าหลงเจ้าลืมคนเฒ่า
ตัว
ตู้ถามเราลืม
เออ
ว่าจีน่ะ
พอกใช้ตายใช้ก็แต่มือแจกกับเฒ่าผมหวันพุ่น
โอ้ย เขาจนเอาผู้ทุ่งหำคุณว่ะ
บ่เป็นความเล่าหั่นนี่
นั่นนั่นจังว่าน่ะ
อืมเป็นความป้าเนี่ย
กูว่าเอาแต่พองใช้ฉันได้ตายแล้วตัว
ใช่ดอก
เป็น มันไปเป็นประชาวอยู่มันไปโม่เฮาอยู่โม่แต่โม่เฮือนเฒ่าผมหวันเลย
ตกนะฮะตกนะฮะ ตกนะฮะ
ชอบกลับมาแล้วจะเห็นลูกชายตายนะ
คักว่าคักว่ารถอาทิตย์นะ
ตัวมือนะคะ
รถอาทิตย์มีตะกร้าบ่นะ
อืม
ตัว
ฮะ
เอาแต่พอง
อื
เห็นเขาอัน
อ
เห็นในเฟซได้รถพี่เจกอัดเจอกระตาใส่นะ
บ่แล้วว่าตายแล้ว เป็นความเล่าเนี่ย
พากันละหัวอยู่
เจ้าลุงว่า
อืออืออาทิตย์มาหน้าน้ำมื้อนี้ว่ามึงปะจอยเฮียนขี่รถ
เอาตัวมือ
ตัวว่าพวกใช้
ครับน้องแล้วนะ
จำน้องเอ้ย เห็นนั่งขมเหมาอยู่แหละนี่
มีความดีใจนะดีใจนะ
นั่งขมเหมานุกเจ้านุกย่างแน่นี่วะ
หน้าบานครับ
นั่งกับตารถบ่น่ะ
หน้าบานครับนะเมาอยู่พื้นครับนะพื้นนี่เลยบ่ดี
เฮ้ย บ่
คุยเด้อได้หรอวะ
พื้นนี่เลยมันมือบ่ดีทั้งแม่ทั้งลูกบ่ดี ว่า
โอ้ยเฮาน่ะบ่ได้นอนสามมื้อเลย
อืม
พื้น
<laughs>
ตื่นเต้น
เฮาบ่ได้นอนสามมื้อนอนบ่หลับตั้งแต่เฮาหู้ข่าวเลย
อืม
มันหุ่มได้นะ
อู้ข่าวเลยติ
ไอ้หน้าเนี่ยที่ไปน้ำมัน
วันแรกก็รับได้บ่แดงนี่เด็กปิ้งนะแดงนี่ได้รถนะ
อย่าอยู่กับห้องน้ำได้
อยู่ของแล้วเด้อแดงเด้อ
อยู่เขาในเฮือนแล้วบ่แรงนี่
ย่านโจรลักเหรอ
เนาะว่า
เออ
เบิ่งเอาลงมาลงมา
อาจจะเคยพาเผาเด้อ ต้องอาจจะไกล เผารถไปจ้อย
ปุ๊บลงไปหาน้ำใหม่ไปเนี่ย
สองคนเพิ่น
ใช่ลูกใช่
นี่นะที่
โอ้เห็นบ่ตู้ถาห้องพุ่น
คือถามห้อง
แถมไปมือห้องมือชองก็เป็นแล้ว
เออ
ก็เป็นอยู่ได้อันนี้หากแต่ว่ายังบ่
แค่ว่าเฮายัง
มันขี่ได้
ยังบ่ได้นั่นนะยังบ่เซียนบ่แบบว่ายังย่านอยู่
มันขี่สองสามรอบแล้ว
แล้วหัวใจยังบุกล้า
ดำดำด้านเอ้ยดำดำเงา มันมีสีสีสีออกออกเท่าๆเขียวๆนะมันแบบเป็นสีล้าน
อืม
ตัวนั้น รถอันที่ป้าจอยอยากได้นะมันบ่มีสีป้าจอยมากพี่น้องเลยเนาะ สีเขียวแล้วก็มันเป็นปีของอันปีเก่าเขาเลิกผลิตอันนั้นนะมันมีแต่รถเถื่อนตัวนั้นนะ มีแต่คันที่แบบว่าสีป้าจอยบ่มากก็เลยบ่เอาตัวนั้นเนาะ เอาตัวนี้ก็ราคา ซ้ำกันพี่น้องเนาะ
เอาว่ารถไหน
ถ้าว่าเป็นรุ่นอีโมดคือกันนั่นตัวนั้นนะสิแพงกว่าตัวนี้
ยัง
ถึงมันแปดหมื่นห้าได้อยู่
แปดหมื่นห้าอันนี้ก็สามารถราคาผ่อนนะเก้าหมื่นอันนี้นะ แล้วเข้าใจชุดนะแปด
ได้ยังเบรกมาก
นิ่มคักซ้ำเนาะ
หืม
ไปอยู่เพิ่นจะไปขายแสนหนึ่งคนเอาให้เพิ่นไปขาย
แล้วเอามือครับ
นิ่มคักอยู่
สุดๆแล้วเนาะแปดหมื่นเลย
อืม
มันก็ซ้ำนี่แหละรถบัดเท่านี้แล้วชุดแล้วนี่
มีได้ห้องสองขั้นเดียวไอ้
จักไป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 
อันนี้นะ
ชุดนั่นนี่ละอ้าว
สองพัน
บ่ได้บ่ได้สองคัน
สี่หมื่น
ได้
แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ตัวนี้ขึ้นนะ
มันสี่หมื่นปลายได้ตัวนี้นะ
สี่หมื่นไปแล้วตัวนี้
เอา ลุงอยากนอนป่านอนบ้านนะลุงเลย
อ้าว
มันอยากนอนป่า
รุ่นก้อนตะกี้น่ะสองหมื่นบ่สองหมื่นปลายเนาะตะกี้เนาะ
ฮะ
รถรุ่นรุ่นตะกี้น่ะสองหมื่นกว่าว่า
บัว ตัวได้พอ
รุ่นนี้แต่กี้สองหมื่นไปก็มี แต่กี้
เอ้ยมันหักคอยาวถึงเล่มเลยลุงบริงามบ่
เอารถทุก
อืม ลุงว่า
ไหน
เฮ้ยตายมากินน้ำกูจะเบิด
ขี่รถบ่ขี่บ่รถ
ขี่รถบ่
ขี่บ่รถ
ถ้ามันรถกันคันแบบนั้นนั่นนั่นนั่นแม่นแม่บ่ชิดขี่นั่นเออคือรถคันนั่น
จะได้รถอันห้าอยากไล่นะ
เออ แม่บ่ชิดนั่นเออ คือดีกับเรานะ
คนมันอ้วนเด้
ต้นต้นคือกันสิ
อืม
ว่างๆกูจะถ่ายแม่ว่างกันก่อนนั่นไหนนะ
คนก็ต้นคือกันบ่
เกิดต้นคือกันแล้ว
ตัวไหน
ตัวอันเจ้าอยากไล่ละ
สีเขียวนะ
<laughs>
คืออยู่กับแม่มันคือ
คืออยู่แรกอะ มันก็พอดีนั่งแล้วอะพอดีแบบ
มันชอบเบิ่ง
ช้ำตูดเลย
มันใหญ่เนี่ยเด้มันใหญ่สำคัญนะ
มึงเด้อลูกชายเจ้าว่าเจ้าด้วยอย่าอ้วน
มันใหญ่ทำกันเนาะ
ไป ไปชอบมัน
ช่องมึงไอ้แดงแดงก่อน โอ้เจ้าประเทศช่าง
กลัวหนาเด็กน้อยได้นี่ทีมงานแดงๆบ่
บ่
ชอบ
ทางนี้มืดทางนี้
งานเขาได้ตีกี่มาเกี่ยวข้าวได้ตี
ทางนี้แจ้งทางนี้ ทางนี้หนาขาวทางนี้ มาเลย
เอาอยู่ทางนี้หนักเขา ตึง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 
หืม บ่ออกจากรถเลยนี่
ตึงตึงตึง
ยังมันเหี่ยเลย
ชมทั้งแม่ทั้งลูก แม่ไว้นอนชามมือว่าลูกก็บอกใส่รถ ลูกไปจักหยังกี่วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้รถแต่ก็ดีใจ
สีบ่สีบ่ บึ้นนี่
มันช่วงนี้บัดน้อยเนาะ
ไปซื้อตรงนั้น
อันนั้นลูกก้นต้นบ่อยู่
โตขั้นนั่น โอ้ยมันก็คือแบบค่ำกันอะไร เนาะ
โอ้ตัวนี้มันยาว
บึ้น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 เลย
แล้วว่าไปเห็นในกระยาเลย
จากความเห็นแต่กระยาไปยังลุงจะได้ขี่มันแน่นอนลุง
ไป
ได้ขี่มันเรายังมีให้แล้วหา
ใช่ลูก
แรงโง่ว่าแบบที่ให้
ให้แล้ว
บึ้นบึ้นบึ้นป้าการ์ตูนก็งามมัน
เออเพิ่นให้แล้ว คือความกูเนี่ย
เด้สีเขียวพอบุญวะ
ตูนก็งามมัน
สีเขียวพอบุญได้เนี่ย
ของยังเดียวเห็นอยู่มันอยู่กรอบไปคืนไปอยู่แล้ว
พอบุญ
มันบ่อยากมาเขาบอกมันอยากนอนป่าเนาะ
เนาะ
ดิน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 
จะไม่ใช้จะดูไม่ได้ไปให้นะคืนนี้
ไปวัด
เออ
วาสนา
จะเอ
วาสนา
จะเอ
วาสนาเอ้ย
เบิ่งไอ้แดงพอได้
เมืองอ้ายแดงๆเพิ่นบ่
ไอ้แดง
จงอ่อนเลย
คันนั้นกับเขาก็ไม่ทิดเลยคันน่ะนี่หน่อยคือกันเลย
แดงแดงนี่เลยเนี่ยทีมงาน
นั่นเนาะ
เลย
สีแดง
เทวดาประจำตัว
เข้ากันก็ไอ้ทิดเลยว่าลูก
ลูกพญา
ไอ้ทิดก็มานำ
ยาอินดิลูกยาอิน
เทวดาประจำตัวแล้ว
แม่นคือกันจังเจอ
ทิศ
กับแม่กับมึง
ลูกพญาอินเพิ่นว่ะพอตู้เว้าตัวแม่นบ่แม่นบ่พ่อตัวพญาอินบ่ <laughs>
ท้อง
สายสายทิศ
เทวดาประจำ
สายทิศน้องอินว่ะติ
จักก็บอกท้องเทวดาประจำตัวจักคนบ้าน
จักคนบ้าน
จักคนบ้าน ท้องเทวดาหลายท้องเด้อท้อง
ท้องเทวดา
เด้อเออเขา
เฮ็ดผู้ตู้ตั้งชื่อให้ใหม่ <laughs> ท้องเทวดานี่ลูกชายกับเทวดานี่
ตัว
ลูกชายโทนผู้เดียวนี่
แน่นอน
ยาอิน
พอพญาอิน
ยาทอง
เทวดาประจำตัว
อะไรบิดาไพ่บิดาไพ่มารดา ไปโรงเรียน รู้จักยัง
แม่ดิ
พอว่าคือแม่
นี่
แม่
บึนบึน
เขียนชื่อเจ้าของได้เลย
ได้
ได้อยู่ เป็นเป็นภาษาลาวหรือภาษาจีน
ภาษาลาว
อืมตั้งใจเรียนต่อไปอ่านเลย
พันยางมาเลยมึงมาเลย
เดี๋ยว
ไปลูก
เดี๋ยวมึงกระเด้งเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมพอดีเนาะอาทิตย์นี้เนาะคันนี้เนาะอาทิตย์นี้กะ
แม่เขาลืมเสนัดเนาะ
นัดดุดบ่
จะเฮิงเลย
อืม
เราว่าสิใช่อยู่เราลืมเลย
เอพาไปรับเพิ่นพี่น้องในช่วงนี้เนาะแม่เพิ่นไป ไทย
ได้อยู่ ไปหากินแล้ว
ได้กินของไทยแล้วโตทิศเอ้ย
จักไรอยู่ไหนลุงเลย
พอโตมาแต่ไทยแล้วบ่อื่นนี่
แม่เขาก็มาบอก
แม่เจ้าบ่ได้มา
แม่งบ่มาเลยหาเงินไทยเลย
หลานกู
กินกะเพราหมูต่อไปมึงน่ะ
เอ้ย
ว่าไงเนาะ
กินยัง
ได้บ่เปิดเลย
กินหมูทอดบ่ป้าทอดหมูให้ปึ๊บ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 
นั่นเป็นยังไง
แม่มึงเฮ็ดให้เจ็ดแปดถุงเลย
กินปลาไหลตัวยักษ์ฮะ
มึงมึงบ่มาก็ดีบ่
มักอยู่แต่กินลาย
กินเรื่อยบ่เจ้าอยากเปลี่ยนบ่ป้าสิ
ของดีมาให้กิน
<laughs>
อยากหัก
เออเดี๋ยว
คือมันยัง
เดี๋ยวกูสิปิ้งกันเดี๋ยวกูสิต้มไข่ให้เราใส่มื้ออื่น
โอ้ยไข่
ทอดหมูบ่
ติดคอแล้ว
ทอดหมูบ่ป้าทอดหมูให้เออเดี๋ยวทอดหมูให้ ทอดหมูต้มไข่เนาะ
บึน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 ขากบ่ ขากคือรถพ่อตัวอยู่บ่นี่หึ อย่าช่วยได้อตัวนี้เนาะ
คักแค่ เย็นจ้วยตัวนี้อะ
อืม
เพราะว่ารถรถตัวนั้นน่ะเวลาพอบุญเพิ่นขี่นี่กะ
ช่วย
มันสิบ่เข้ากับเพิ่นเด้ตัวกันอยากได้นะ
อ่ะมึงข้ามมาขี้ทุกวัน
เออ
กับมันบ่มีสีกันมากแน่มันเบิดแล้วปี
บอกได้
ได้
ตั้งแต่อยากได้แต่ปีกายมาไล่ปีนี้มันก็เบิดแล้วเนาะ
อยากขี่
<laughs>
มีสีพูบ่
มีแต่สีชมพูแล้วก็สีเงิน กับสีดำแต่มันเป็นสีด้านเลย
มึงสตาร์ทมา มึงเหยียบมึงเหยียบถอยหลังมึงเหยียบทางหลัง
บึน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 
มึงเหยียบทางหลังเหยียบทางหลัง
เฮ็ดยังนะเฮ็ดยังนะ
ขึ้นเลขสี่เลยนี่แล้วมึงก็บีบไปเลย
สอนสอนว่าเบิ่งคือขี่ฮอบโลกอะยังสอนอยู่บ่นะ ฮึบฮึบโอ้ไอที่เทศได้พูวายวาย แงกแงกแงก <laughs> แงกแงกไอทิศแงกแงกว่ะ
เพราะเราทีเลยเอาทีไรก็ยากเท่านั้นมันเปลืองน้ำมัน
เอ้ยอยากเบิ่งพี่พี่พีไออยู่ทางไหนนะ
เขาเป็นนะเด้อดิ
เปลืองน้ำมันชนขี่เป็นนะ
อู้
บ่มึงเหยียบไปหน้ารถมันจะเป็นนั้นนะเหยียบไปนะอืมเหยียบไปนะ
จึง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 
เหยียบไปเหยียบไปหน้ามันเป็นเลขว่างเลยค่ะ
อืม
นี่แต่มึงเหยียบเลขสี่จะเป็นแบบนี้
โอ้เขาจักได้แบบนี้
อ่ะ
<laughs>
ว่ามือติดปะ
ครับ
ว่า
โอ้พาเลย
เฮ็ดที่งึมอยู่ในบ้านน่ะ
เอาเพิ่นเมืองอ้ายได้ โอ้เพิ่นบ่อ้ายอวยนะ
เออเข้ากันเนาะกับรถนี่เนาะ
ไม่จอยก็สิอวยแบบนี้นะไม่จอยก็
เข้ากันเนาะกับรถนี่
เออเข้ากันรถนั่นน่ะ
ขับรถเชือกกระแดง
สีแดง
เข้ากันรถก็เสียแดงๆ
เชือกแดง
นี่ มีแว่นตาด้วยนะติ
ใช่แล้วมือ
ใส่บ่
จะพาจะใส่น้ำเนี่ย
ใส่กี่พูดวะ
คือมันยิ่งไงเนาะ
มึงใส่มึง
ฮะ
มึงใส่มึงดู
จะเป็นกันเนาะ
กูช่างแต่เสือมึงทั้งหลังนะหาเหมือนจะคู่หลังตีมึงแม่ง
จะว่าตัวใช้ตัวแสนเก้าสิบพัน
เศษเก้าก็ยากกูช่างกูหลังมันตี
เกือบสองแสนเพิ่นได้แม่เอ้ยนะ
อืมกูช่างกูหลังมันตีอ่ะสี่มือเลยกันกูหลังตี
ใช่เบิ่งค่ะ ก็สิเป็นสะเป็นกระเทยจักอันนี้
กระเทยจักที่เอาบักทอนมันนำว่าแต่หมู่จักนี่
เออ
จักว่าแฟนบักทอนอันบักทิศจัก
ใช้หันมาเบิ่งอยู่ ป้าด
โอ้โหเนาะ เอาเซเว่นนี่
ผู้น้องกับเมืองขม่ำอยู่ บ่ได้ลงบ่ได้อยากขึ้นเทียงเลยตู้ว่ามื้อนี้นะ
ไม่อยากขึ้นพอดีได้รถงาม
บ่ได้ขึ้นพอดีว่ามื้อนี้นะ บ่ล
นั่งอยู่รถนี่ติ
นั่งอยู่รถบ่ได้ลงแต่รถ
ได้รถแต่รถรถงาม เพื่อแตกเพื่อแตนจนได้
เพื่อแตกเพื่อแตนก็บ่ยอมนะเดี๋ยวนี้
ยอม
<laughs> เอ๊ะ
ทางเนาะ
ไป
อย่างเมื่อบ่อ้ายอย่างเมื่ออ้ายหิวข้าวบ่
กินข้าวบ่หำกินบ่จะแกง
หิวน้ำเด้น้ำนะลูกไปกินไปน้ำนะน้ำเย็นน้ำนะ กินไป
น้ำเตียงนะใกล้ชงกระจอยนะ
น้ำไปตู้ก็ไปชื่อกันแหละ
ชื่อคือกันนั้นมาตู้กัน
ป้าจ่อยนี่ชื่อให้เรา
แกงเสียกูน้ำเพื่อนตูอีกดิ
จอยได้ชื่อ
เพื่อนตูน้ำปั๊มตะลาได้น้ำปั๊มมันเกี่ยวหลอกค้ำผู้ใด ดอกแก้วค้ำผู้ใด
อย่าอมลูกด่ามือนะ
ปั้มตะลาบ่แซ่บปานนี้
เข้าไป
แซ่บคือกันเบิดแหละที่แต่บ่มีเงินซื้อ
มันอยากจางนิดนึงได้ของเราเนาะ
เย็นจุ้ยๆ
เย็นจุ้ย
มันคนงานเราบ่
เหือ เอาบึ้นบึ้นนะ
วืนวืน
บึ้น
วืน
นะผู้ใดน้อยๆนะผู้ใด
วืนวืน จ๊ะเอ๋
ผู้ใดน้อยๆ
อันนี้หลาย
เด้งเด้งเด้ง
คนงาน
จักแต่แท้ไรนี่ก็ได้ อยู่เพื่อนกะ วืนวืนวืนนั่นแหละลงไปลงมาอยู่หั่นแหละ
ใส่อยู่แล้ว ใส่ลายก็ลายอยู่ซื้อคน
วืน วืนวืน วืนวืน
ได้นะเบิ่งบ่เห็นเจ้าของบ่ได้
เครื่อง
อาจารย์
บ่ล่างเครื่องมันเลื่อย
จ้า ใช่แล้ว
สองเดือนสามเดือนมันบ่ล่างเครื่อง
ไปกินไปลงน้ำนะไปช่างหน่อยยังมื้อ
ไปทำน่ะเต้าเด้อ
สองเดือน
น้ำเย็นแน่บ่
ใช่ดอก ไปจากง่อยให้เพิ่นง่อยเบิ่งดู
มึงกระบือ
เงียงใส่ตัวนั้นเงียงใส่ตัวนี้อยู่หั่นแหละ
ยิงเวนนะ อยากยิงเวนนะคนงามนะ ยิงเวนนะ
แขวพอสิเจิงเลยเฮ้ย
เกี่ยวมันสิออกเลย
ฮะ
เกี่ยวมันสิออกแล้วขาวเลย
ใช่ ออกเลย
เรื่องเทิงได้ขาวเลย
แม่นบ่
อืม
หางสิออกได้เก้าเดือนแล้วเนาะ
อ่ะ ดึงดึงอ่ะ ดึงดึง อืม อืม อะไรคะ
มันตื่นมันตื่น
ไม่ดูเลย บ่หอมเลย
มึงไงเอาลงแต่รถบ่ได้ได้
ตื่นบ่ได้จะนอนถูกรถแล้วแรงกี่เด้อ
ตายคักบาดนี่นอนอยู่รถดับแรงนี่
แรงกับไปจอยจบคนเด้อ
เอาเข่าบนนอนเอาว่าว่า
เขานอนเด้อแรงเด้อ
คนน่ะ บ่ได้ได้เลย
อาอยากขึ้นเมื่อกี้ยังเรานภาตัว
บืน
ดีดอนมาถึงบ้านเนาะ
บืนอย่างเดียว
อืม
ไปแต่รถบ่ได้จังซี่
บ่ได้พอดีได้หายเลยได้
บ่แน่เนาะ
ไป
เอ้ย
ไอ้ลงไปยืนที่รุม
ยืนเนาะ
เดินไปได้
ยืน ยืนเนื้อ
มันท่วมหัวน้อง
ยืนเนื้อ
ยังบ่ทันได้พอยืน นายฉันไม่น่ากูจึงยืนได้
ทำอีเซอร์เลย
ดึงออกก็แท
น้องเซ้อร์น่ะ
เป็นยังนะ
มันขี่รถกับแม่มันน่ะเอะแอะเอะอยู่
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆจำอย่าขี่นะ
เอ้ยล่ะ
เออ
บืนไปใช้นี่
นั่งดีๆนั่งดีๆโด ดื้อแท้
ปล่อยลงดินได้นี่
นั้นบายเอามันบายนั่นถึง
ติดดินใต้เลย
ถูจ้าบ่ลูกบ่ถูจ้าบ่
บาย
ถูจ้าได้มันมือบ่บ่ดี ถูจ้าประตูมันมือนะบ่ดี
จ้า ทุจ้า
ถูแล้ว ถูบัดมือ ถูบัดมือหลานกู
จมอยากลองว่า
ว้าว
ลองติ
ลองมึงเลย
วาดวาดมือผลไม่ได้วาด
เออมึงพ้นมาแล้ว
วาดวาดมือผลไม่ได้นะ
ถ้ายอมด้วยมันตกจ้ะ
โอ้
ย่างมาไปเลยจ้ะ
เอ้ยคุณอะทางเหนือบุญที่มันมืดมาเลยนะจีแม่นี่ได้สูงบ่ตัวอะไร
โห สิได้สำได้อยู่รถอ่ะ
ขับแล้วบ่
ขับได้ขับรถได้
ขับรถแล้วบ่นั่นมันรุ่นนั่น
อันนี้ว่าบึ้นๆบอกนี่บ่ อันนี้บ่
เธอก็จักไหนว่าบงใดบุญน่ะ
แน่
บ่ได้ย่านเลยเนาะ
ญาติพอดีแล้วมันดึงมัน
นิดหน่อยผู้อื่นก็ย่านเลย
กดดูอะ
ออกมาเลย
กดดู
อีกหน่อย
กดดู
บัดอึ่งมาย่านดิ
มันดึงว่าดิ้นตายไป แม่มึงได้ดิดึงจะเผาลบเราอยู่
แล้วกำลังฉีจับดิอ้วกอ้วกเลย
ดึงไปดึงมา
มาแล้ว
ไปเพื่อนโดดิ้นตายควัดเขาญาติ
เหมือนชิตกอีกจัก
ภาคเหนือพระนางเลยว่าน่ะสีดำๆเลย
เอาวะ
โอ้
อันนี้อันนี้บ่เบรกเบรกมันนะ
อืม
อันล็อกล็อกนั่นนะ
ล็อกมันติ
อืมล็อกนี่
มีลายนั่นเนาะอันนี้กันเนาะ นี่เป็นเบรกหลังบ่ อันนี้เบรกหลัง
เบรกดังเบรกดังแค่นี้เบรกหนัก
พันใส่หน้าก็ได้ไม่เป็นเฉียดนะเป็นขนาดหน้าหันเอ้ย
เบรกหน้าเบรกดัง
ไม่ได้เรื่องได้เล่าวดีคนเฮา
เพราะว่าบ่เบรกนั่นน่ะป้าจ่อยขี่อยู่เว้นจักอะไรเขาได้จักอะไรเหยียบเบรกอะนะ คือย่านตัวนะบ่เคยขี่ ว่าขี่ขี่ตัวนี้เป็นนะก็จักว่าเป็นบ่จัก
อืม
ไปพันเฉาน้ำ
เออสีงามอยู่
พันเฉาได้
เป็น
เฉา
อืม
มันมีลายนั่น
ได้ค่ะ
อืม
มีลายเลข <laughs> ต้องเหยียบเอา เลขมันเหยียบมาตอนนี้บ่มีเลขแล้วเนาะเบิ้ลไปโทษมันอยากแห้งช่วงแรกๆสินี่
อืม จะอันช่วงเฮาขี่แบบว่าเฮาเฮาแบบ
ใหญ่ได้เนาะลูก
เฮ็ดตุตอกกระแจกกระจอกกระแจกนะ
นี่ยากนะ
เนี่ย คืออืดคือนักแบบว่าเฮาขี่แบบ
เฉาได้ของเราแล้ว
ไปเลยนะออกโตนะ คักอยู่
ทางใหญ่เห็นของกี้ชัด
บอกยาก
อืม
เอ้ารถแนวพันแล้วไปพันเสาบัด
มินเถอะ
หลังเดือบสุดยอดแล้ว
ของห้องน้ำบ่มี
ไปล่างอยู่ห้านมันได้บัดนี้เนาะค่ะ
มันไฟใต้ละแม่นแหละแม่นเพิ่น
เขาล่างให้
โอ้ยจะเป็นล่างอยู่เพื่อน
แหละ
นั่งนั่งอยู่เพื่อนแล้วแน่มันต้องชวนกับเทือกก็ได้เด้
ก็ได้
ห้องน้ำก็มีเด้
เอาผ่านนิ่มผ้าอมน้ำเสร็จจึงเลย
เอ๊ะ
ไปเล่นเต้นเราแบบไปว่า
เส้นเลือดกับตาสีแล้ว
แล้ว
ดีตาย
เช็ดด้วยใจสีดิ
เขาก็เห็นให้มันเดือมซื้อมันมีอยู่มันเดือม
เอ๊ะอ่ะมาจวมจับให้แล้ว
ฮะ ลองมึงบ่
จับทางนี้เลยบ่บ่ลงข่อยขี่เลยข่อยอายเลยข่อยเฮ็ดกะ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  มาจะมาจะมา อืมบืนดาวดาวลูกก็ได้บืนดาวเล่าอันนี้บ่
โอ้ยขี่ไปขี่มาก็ลึงเลยเนาะว่าท่านได้เคยว่ามันใหญ่เนาะยาก
ตะหน่อยๆตะหน่อยๆหน่อยหน่อยหน่อย เดี๋ยวเมื่อบ่ลูกบ่
ขี่สองสามหอบเด้มันก็เป็น
เมื่อบ่
จะขี่รถถีบน้อยๆก็ยังกะขี่เรื่อยๆ
ว่าตะกี้เฮาบ่ได้กล้าขี่ใต้ข้างหน้าแล้วรถถีบหน่อยๆนะเดี๋ยวนี้ไล่แล้วรถนี่ค่ะ
<laughs>
ขาเฮาชองขาเฮาเฮ็ดสิ <laughs> ย่านเนาะ จากคานปาดท้องย่านนะ
สิ
เฮ็ดหยังก็บ่กล้ายังย่านอยู่กลัว จักมันเป็นอะไร ยิ่งบ่ได้นอนที่ยังเจ๊กเนาะวะเด้อๆเลย จับหยังกับฉันด้วย <laughs>
เต้น
โอเคฉันเนาะเดี๋ยวเฮาสิจบคลิปก่อนเนาะให้พี่น้องเนาะป้าจอยก็ขอบบุญขอบคุณพ่อตู้หลายๆเด้อชื่อรถให้ป้าจอยกับหลานน้อยเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อเนาะขอให้พ่อตู้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อเนาะ พ่อตู้ให้มาสำนี้ก็ขอให้กลับไปหาพ่อตู้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะขอให้พ่อตู้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเด้อเนาะ สาธุเนาะ
บ๊ายบาย
นั่งเถอะ
อ้ายสิล่ะ
อาทูจ้า
อาชูจ้านี่ไม่ลูก
เนาะที่บ่ลืมนี่ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจอยเด้อเนาะตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจอยตลอดมาเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เลี้ยงน้องวาสนาซอยจนฮอดเก้าเดือนแล้วนี่จะเป็นคนเฒ่าแล้วนี่
เอาเหล่าน้อยแล้วติ
มาทูจ้าแล้วทูจ้าแล้วทูจ้าป้าลุงกันทูจ้าป้าลุงเดี๋ยวพาไอทิดเมื่อยนี่ไอทิดยังเมื่อยแหละปะทูจ้า สีตาอยากนอนแล้วป่ะนี่แม่เอ้ยหลานเจ้า
อยากนอนได้ป่ะ เมื่อกะอาบน้ำนอนได้บ่
สบายดีพี่น้องเนาะไปแล้ว